คือมันอ้อมได้หมดแหละถ้าเป็นเส้นมุกดาหารแล้วไปทางกุฉินารายณ์เข้าบัวขาวมาก็ได้ นะ ถ้าจะให้มันสวยงามก็จะขึ้นทางอำเภอสมเด็จ มันจะขึ้นเขาภูพาน
แล้ว
มันจะวน
ลุงเราไม่รู้มันไม่จำโรงเรียนแล้วเราจะไปถูกเหรอ
สวย โอ้มันไม่ยากหรอก
เดี๋ยวหา
กดปิ้งเดียวก็เห็น
เอา
นะครับผมใครรู้ชื่อโรงเรียนเนาะที่น้องๆมาวันนั้นนะครับช่วยเม้นบอกด้านล่างคลิปหน่อยนะครับเนาะ
<laughs> เออ อืม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เขาเรียก คำอาหวนเลยนี่ คำอาหวนแต่ว่า นะ
บ้าน คำอหวน อ๋อรู้จักลุง
เอาเข้าข้างในไปเลย
บ้านคำอหวนน่ะ
จ้าให้ป้าแตนเลยค่ะ
กล้วยกล้วย
กล้วยใหญ่มากเลย
บ้านคำอหวนน่ะติดมุกดาหารรู้แล้วบ้านคำอหวนน่ะรู้
อยู่ที่ไหนอ่ะป้าหนิง
รู้ เขตแคมุกดาหาร
เออคุณแล้วติดมุกดาหาร
เออติดมุกดาหารค่อยเคยไปซื้อของอยู่
อยู่ซ้ายมือ อยู่ฝั่งซ้ายมือมันจะมีป้ายบอกอยู่คำอาหวน
อืม เออค่อยเคยไปซื้อของอยู่รู้อยู่คำอหวนน่ะ
พรุ่งนี้ก็ไป
อำเภอเมืองติดมุกดาหารนั่นแหละ ยายแคทอากาศเปลี่ยนแล้วก็ไอแล้วบ่
เมื่อวานกลับมา <laughs> ร้อนๆหนาวๆตากแดดทั้งวันเมื่อวาน
อากาศเปลี่ยนเนาะอืม ที่มามื้อนั้นน่ะเนาะมื้อเด็กหลายๆคนน่ะเนาะ อืม เน็ตก็น่ะหมุนเลยลงแบบไม่ปิดเครื่องเลยนะ เน็ตหมุนเลย
ลาแล้วบอก ไปนะเขาลาแล้วบอก
ลายัง
พอเลยว่าลุงพล
ลายังไข่
ไข่ลายังครับ
เรียบร้อยแล้ว เสสังเรียบร้อยแล้ว
ยก
ผลไม้ก็ไปเอามากินหมดแล้ว ผลไม้เขาก็ไปเอามากินหมดแล้วเหลือแต่ไข่นั่นแหละ
เดี๋ยวยกไข่กันนะ
<laughs> ที่ไข่กินไม่ได้ <laughs> ผลไม้หมดแล้ว
กินไม่ได้ปะ
เอามาไว้ได้เลย
เสสังเสสังมังรา ยาจา มิ นะครับไม่ใช่มะ เสสังมังลา ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เราช่วยหน่อย มาที่กัปตันช่วยหน่อย
แล้วไข่มากไว้ ไปแจกเด็กนักเรียน อยู่ที่บ้านคำอหวน ลุงก็ไปเอาไข่มาไว้นะคะ ไปขนไข่มาไว้ ว้า ทั้งหมด1,000 ฟอง โอ้ยญาติเชือกกลัวจะฟางอะนะขาด ลุงแข็งแรงมากเลย อ้าว ช่วยกันยกไข่ ไปเก็บไว้ พรุ่งนี้จะเอาไปให้เด็ก นักเรียนบ้านคำอหวนนะคะ นี่ค่ะ ลุงจะไปแจกเด็กนักเรียน ไข่1,000 ฟอง
ไปไหว้พระแล้วเราก็จะไปกันนะคะ ไปเป่าย่าหนิงอ่ะ
พรุ่งนี้บ่ ไปสิคะ ไปคงจะออกมาทันอยู่หรอกก็ลุงบอกว่าสายๆเอาเด็กไปโรงเรียนแล้วก็ไป จ้ะไปด้วยกันให้ไปด้วยเด้อแล้วเจ้าเด้อ จ้ะ ถ่าย อันหมุนหมุนติ้วติ้วแล้วค่อยเลยลงแบบลงแบบไอ้อันนี้เลยแบบสิ้นสุดไปเลย
อ๋อครับครับสัญญาณไม่ถึง
สัญญาณไม่ถึงก็เลยมาถ่ายเป็นคลิป จ้ะ ไปเถอะ
มาสมัครร้องเพลง
บ่โอ้ผู้ใหญ่ประกาศเช้านี้เลยเนาะ
ถ้าถามผมก่อนว่ากำหนดไอ้ส่งเลยสมัคร
ส่งใบสมัคร ว่าวันที่15ถามก้อยนี่
โอ้แสดงว่าท่านผู้สาวนี้ตั้งหลายแล้ว
ถามก้อยนี่ตัวค่อยซ้อมร้องจนข้อแหบ จนไม่ไหว
พอยังเต็งแล้วพอยังเห็นผู้สาววัยรุ่นแล้วมาร้องเพลงอย่างเงี้ยจะสิร้อง
ร้องเป็นกลุ่มก็ได้
แม่
สุเจ้าร่วมกลุ่มมาร้องกลุ่มน่ะร่างว่านกลุ่มน่ะ15,000สุเจ้าร้องเป็นกลุ่มก็ได้
เอาใบนี้ไปนั่น
ไม่ลองฟังเสียงหน่อย
เทียบเสียงให้ฟังแน่วะ นี่
จ้า ถึงวันที่15
มาสมัครใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอาใบมาให้ เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ก่อน ไปเอาใบสมัครก่อน
<laughs> ค่อยสงสัยลาแล้วลาแล้ว
อะไรคือลาแล้ว
<laughs> เสียงค่อยไม่แหบหมดแล้ว มันไม่ได้ทำนอง <laughs> ไปซ้อมมันไม่คงไม่รอด
มาจากไหนก้าวน้องมาจากไหน
นี่บ่ กกตูม
กกตูม
กกตูม เด็กกกตูม เทียบเสียงให้ฟังหน่อย
อุ้ยแตกรถ
อะไร โอ้ย น่า แม้นมันมีอะไรทำเนื้อเนาะ ไม่มี
จะได้เนื้อจะมาขอเนื้อคุณค่อยคุณจะให้
คุณจะได้สิ้น
อ๋อจะไปฮัดร้องนะบัดนี้
เอาไปหัด <laughs> ไม่เกิน5 วันคงร้องได้
ร้องได้
เก่งเก่งทำเขาเคยร้องได้สะ
ผมนะฟัง
อะไรอย่างไง
ซ้อมอยู่สองสามเทื่อร้องจนเป็น
<laughs> ทุกคนร้องจะเสียงแหบก็ยังไม่เป็นอยู่ เป็นอยู่เนื้อมันหาทำนองไม่ได้
เสียงจนแหบผมอ่ะ
เสียงแหบคือเดียว เสียงเป็นคือเดียวฮะไม่ได้ นี่
แล้ววัยรุ่นมาร้องเพลงแบบนี้กัน
นะอันนี้เด็กบ้านกกตูมนะคะ
เด็กเลยครับ
เด็กบ้านกกตูมเลยนะไม่ใช่เด็กหรอกน้องสาวแล้วเนาะ <laughs> นางสาวมา ที่บ้านกกตูมนะคะมาสมัครร้องเพลงนะจ๊ะนี่จ้า
ไม่เคยร้องเพลงแบบนี้สักครั้งค่ะ
ไม่เคยร้องเพลงสักครั้งเลย
ครั้งแรกค่ะครั้งแรกค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณน้อง
เล็กนะให้ป้า
นี่
เออ
อันนี้ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมากเลยแต่เคยร้องอยู่แต่ไม่ใช่ทำนองนี้
เคยร้องอยู่แต่ว่าไม่ใช่แบบนี้ว่าปกติจะเป็นแบบเพลงวัยรุ่น
อ๋อลองดู
อันนี้
น้อง
แต่บ้านกกตูม
ออกหมอ
บ้านกกตูมก็มีคนมาสมัครเยอะนะ
กิจกรรมชามาที่พีชด้วยนะครับนะ เดี๋ยวมารอรับชมไปพร้อมกันนะ
เสียงเบาๆแบบนี้จะร้องได้หรือ
ร้องได้ค่ะถึงวันเดียวพลังแน่นอน
เอาลองนิดนึงนิดนึงเอาเพลง
ไม่เอาเพลงอื่นก็ได้เพลงอื่น
ที่เรา
เพลงที่เราเคยร้องน่ะ
ขออนุญาตทานเลยนะครับ
ครับ
อ่ะเอาเพลงอะไร
เอาแล้วแต่ที่เคยร้องมาเพลงอะไรก็ได้ ไม่เอาแก่ไม่เอาแต่มีนาเมษาไม่เอา
ประเทศไทยก็ไม่เอา
ไม่เอา
เอาเพลง
เอาคิดก่อน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเอาเพลงยอดทอง 1,000 กิโล จากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวรูปง มน้ำหนึ่งที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง
เออเอาแค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอได้ขอบใจมากๆนะ
เพลงอะไรครับ ฮะ อุ้ยเสียงเบาจัง
ดังๆหน่อย
พอแล้วมั้งพี่ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น งั้นคลิปนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะนี่คือเด็กบ้านกกตูมนะคะ มาสมัครร้องเพลงรวมกลุ่มกับชาวมดิพิษในวันที่ 17 นะคะ มีคนมาสมัครร้องเพลงมากเลยค่ะ มากทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ <coughs> หมดทั้งตำบลเลยค่ะ 16 หมู่บ้านค่ะ 16 หมู่บ้านนะคะ มาเรื่อยๆเลยค่ะ มาสมัครทุกวันทุกวันเลยค่ะทยอยมาเรื่อยๆนะคะ งั้นคลิปนี้เราขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ